เน้นยกขั้นหน่อยหน้านะ
โดนแมงตะดาบเบิดมือ เอาตาเขาเห็นหมดเอา
มาไหนแล้ว ออกมานี่แล้วเหรอ
เอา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  เอาเอา เอาเอา
ออกขึ้นมาพี่
หลังออกมาเนี่ย
ลากเข้าลากเข้าสวิงเลย
โดนแมงตะดาบ
รถถังมาแล้วรถถังมาแล
รถถังมาแล้วเอาทั้งวัน
้ ว
โอ้
เอาช็อตเด็ดบ่
ก็เดี๋ยว
เหม็นแล้ว เก็บถุงไว้ใส่ปลา
น้องไม้เหลืองนี่มันมีอย่างวะ
กล้วยอ่ะ
กล้วย
เอาไว้ ทุ่มเลยคือตีปลากินเหยื่ออ่อน
อยู่บนห่างครับมือนี่ เอาไว้นี่ แดดไล่ โอ้
บ่ได้บ่ได้ให้ไฟเรือโดนไป
บ่เบรกตัวนี้
บ่มีเบรกเย็นเลย
ตัวนี้บ่มีเบรก ขอบคุณครับตัวไหนอ่ะโอ้ยแก้วเฮีย โอเคเดี๋ยวเอากุญแจรถไปแง่รถกัน
ใกล้ก็ตีแล้วไกลก็ตีแล้วจะไงสู
บ่นะบ่ชี้ไปเลย ไปละ
เสาเสาเสา เสา
เออ
ดึงออกมาดึงออกมา
พันต่อ
พันเสาพันเสา
พันแล้วนะ พันแล้วเดี๋ยวอ้อม ลงไปเอาก้อนเบ็ดอ้อมไปเลย ตักเอาก้อนก็ได้
ต้นลงเอาต้นลงเอาต้นลงเลยลงเลย
ออกไปแล้วออกไปแล้ว ออกแล้วมาถัก
พอแล้วพอแล้ว
ผมก็มาอีกหน่อย หมุนลง มันเด้
ไปละ
นี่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 เข้านี่นี่นี่
ไม่
พันเสาอีกแล้วพันเสาอีกแล้วนะต้น ลงเลยนะต้นลงเลยนู่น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 มันพันเสาพันเสา
นั่นเด้เหลี่ยมเหลี่ยมอยู่ นั่นเด้
ใช่ นั่นดินั่นดิ
นี่นี่นี่
ข้างล่าง
นี่นี่ข้างล่าง
เหลี่ยมเหลี่ยมเห็นบ่
ว้ายบักฮาดิแม่
ไอ้สั่งหมุนขึ้นมาอีกหน่อย
หมุนไม่ได้แล้วพันเสาเดี๋ยวขาด
มึงแบนอยู่หรือมึงตายกู วันที่บ่ใส่อาวุธหนักแล้วนะ
ออกแล้ว
ว่าอาบน้ำมามึงหันนี่มึงมึง
ไปอีกแล้ว นั่นนั่นนั่นตักเลยนั่นนะพี่แก้ ตักเลยเอา เดี๋ยวมันจะหลุด
พูดจนได้เอ้ย
อ่า ขาบ่ ไม่ขาเลย
หักเลย เบ็ดหัก
ไม่หัก
เป็นฮัก
อืม
โอ้ยที่ตายแล้วตานั่นเบิดแล้ว
โอ้ย เล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วเว้ยบัดนี้
โอ้ยวันขาดตัวหลินน้ำ
เย็นแล้วเนาะ
กินเครื่องบุข้อข้าวฟอนซ้ำ
น่าจะ โอเคยัง โอ้โหสุดยอด นี่ เอานั่นมันไม่ตายไง
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เอา เออ ว่าเดี๋ยว
ปะทะ
มันยังไม่ตายว่ะ โอ้
ลงกระทะ
โอ้โห
ซ่อนซ่อนซ่อนนั่น กับพี่ซ่อนนั่น
เฮ้ย
ฟ้าถูก
บอกแล้วว่ะ
คือคักเถอะวะ ยิงยากมาสั่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้โห นี่เต็มตีนเลย น้ำมัน โอ้ไม่เป็นไรครับ ดีนะอยู่เนี่ย เดี๋ยวเพิ่งลงน้ำเดี๋ยวพอง ปล่อยเลย ปลาไม่ตายนะครับพี่น้อง
ไปทำทำไมวะล่ะ
เออ เอาอยู่บ่
เป็นที่ต้องผสมเนี่ย
โอ้โห
ของสดสด แล้วทอดยังดิ้นอยู่
ปลาสดเป็นอย่างนี้แหละมีน้ำมันก็แตก น้ำมันท่วมมันเนาะ
น้ำมันท่วมน้ำมันน้อยไป
ไฟมันแรงหรือเปล่า ไฟแรงไปมั้ง
ดีลงมาก็ได้
ฮะ
ดีลงมาก็ได้ ให้มันเหลืองกันแล้วค่อยพลิกทีเดียว
<laughs> เต็มตีนเลยน้ำมัน อืม อืมอืม พอแล้วเหรอ ปิดปิดปิด จำ
ห่วย ไม่นี่คือตกไก่เนาะ
กรอบเนื้อสับอ่ะ อืม โอ้โหโหโห อืม หวาน
กลางสิ
มันมีดัง ไม่ต้องห่วง ตะเพียน
มาต้องห่วง
ไม่มี หวานอร่อย
แต่อยู่บางหันได้ลงไปเอาอีก
เออแม่นเมื่อกี้ บุญมุดเลย
เขาป้าเลยอ่ะ ยิ้มเลย
ท้ายข้างหลังก็เห็นส่งไหน อยู่ไหนสายไม่เห็นมองไม่เห็น
เข้าช่องนี้
เขาช่องแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเดี๋ยวที่เขาต่ออีก เออหย่อนสายเลย มาแล้วไม่ปล่อยแล้ว
เดี๋ยวเห็นมันยึกดึกดึกดึก
มันมันมัน
นี่ จ้องเบิกกันกดปุ๊บกระโดดใส่เลย
อืม
ต้นเขียวพายนะ
ตัวนี้ไม่ปล่อยละ
เบ็ดเบ็ดหักสองเที่ยวแล้ว
ปล่อยก็ปล่อยตรงนี้นะต่อยเขียวๆนี่ ไม่ได้ปล่อยไกลด้วย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เอากิบไหม มาสัก
เอาครับคิด
คิปเปอร์คีบปาก
อืมกิบเพื่อกิบปากเลย มือจับก็ได้ปากเลย
เดี๋ยวไปเกี่ยวมือกูอีก
โอเค โอเค
อย่าปล่อยอีกนะ
เอาดินไปเลย เอาลงไป
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
เอา ปลาลงแล้วใช่ไหม
ลงแล้ว
โอเค
หาหมมาจากอันเนื้อป่า
เชื่อไม่ได้หรอกแม่เราเงินที่ไหนวันนั้นพอเขาโทรมาพ่อคนชื่อนี้เป็นใคร ไม่ใช่ว่า ปัจจุบันเขาอยู่ยังไง คนชื่ออะไร โอ้ยเมียวันตังไปให้เขา
เสือพี่ใช้นั่น บอกเสือหนูไหม
อ๋ออยู่นี่เทลงมาแล้วก็ลงมาในเรือ ใช้โทรมาอยู่ ใครโทร ใคร
โอ้ยเข้าเหลืองน้ำเอาแค่
เน้นยกคันหน่อยหน้านะ
โดดแม่งกระดาษเบื้องมือ เอาตาเขาเองโดดเอา
มาไหนแล้ว ออกมานี่แล้วเหรอ
เอาเอา
นี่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 
เอาเอา
เอาเอา
เอาเอา เอาเอา
เอาขึ้นมาพี่
หลังออกมาเนี่ย
ฮะ ลากเข้าลากเข้าสวิงเลย
ผมจะก็น้ำแล้ว
รถถังมาแล้วรถถังมาแล้
รถถังมาแล้วอ้าวทั้งวัน
ว
โอ้โหแดงเลย ถอยถอย
โดดแมมตะน้ำเบิดมือ มันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่ไงเข้าแล้วครับ
แล้วรถถังมาแล้ว
อืม เก๋ว
ตัวเก่าเจ้าเดิม
นะ
เอาเก็บมาแล้วครับเก็บมาแล้วครับ มันดีดแล้วมันดีดรถเปลี่ยนออกจากปากวะ
ห้าโมงแล้ว
ต้นยำลง
เขามีปากเนี่ย
เกี่ยวข้างปาก
อืม อืม ดีๆเอาดีๆนะ
แล้วรถถัง
เอา มาแล้วครับ
มาแล้ว
เออ
อืม
ในที่สุดเราก็ จนค่ำ
มามา